กับข้าวมื้อเที่ยงค่ะ มากินขนมจีนน้ำยากะทิกันค่ะ ผัก ผักเราก็มีผักชีลาว ถั่วงอก ถั่วฝักยาว น้ำยาเป็นน้ำยากะทิใส่ลูกชิ้น นี่ค่ะผักชีลาว ผักสลัด ผักชีลาวนี่เป็นยานะคะ เป็นยา เป็นสมุนไพร กินเยอะๆได้ดีค่ะ เป็นยาขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ผักพื้นบ้านเราส่วนมากจะเป็นยา อย่างเครื่องแกงนี่ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ กับอาหารไทย ส่วนมากจะเป็นสมุนไพร สมุนไพรไทย ค่ะมากินขนมจีนกันนะคะ ขนมจีนน้ำยาไก่ น้ำยากะทิปลา ใส่ลูกชิ้น คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ จะกินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ